เล่นเกม แคนดี้เบิร์ ในแอป UFA89 แล้วก็เติมเงิน 100 บาท ผ่านแอป ทรูมันนี่ วอลเล็ท ตั้งแต่โฮมมาก่อน เข้าทาง Google Chromium แต่ Google Chromium ข้างบนน่ะ เว็บอะ พอเราแตะลงไปอะ จะมีแบบนี้แอป UFA89 แล้วก็แตะ ไม่ได้ซื้อแอปนะ เข้าทาง Google Chromium ให้มันให้ใส่ กรุณากรอก รหัสสมาชิกเดี๋ยวเราแตะกากบาทก่อนก็ได้ นี่ก็แตะกากบาท หน้าจอมันจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้มันจะขึ้นว่าล็อกอิน ล็อกอินสมาชิก แล้วก็แตะ กรุณากรอกรหัสสมาชิก กรุณากรอกรหัสผ่าน รหัสยืนยัน แตะ อันนี้ตั้งไว้แล้ว แล้วเลือก ที่เรามาใส่ รหัสยืนยัน แล้วก็แตะ 7423 423 ไม่แตะ แล้วลูกศรให้คีย์บอร์ดลงมา เรามาแตะล็อกอิน แตะล็อกอิน ล็อกอิน นี่ก็แตะกากบาท โปรโมชั่น โปรโมชั่นสุดคุณพิเศษ แตะกากบาท แตะสังกัดมาแล้ว นี่ก็เป็นจำนวนเงินที่เหลืออยู่ จำนวนเงินในบัญชีเราอะ1 บาท 35 แล้วก็สตังค์ที่เรามาแตะบัญชี แตะบัญชี นี่ก็ ชื่อที่เราสมัครไว้อะ นาบัว นี่ก็จำนวนเงิน1 บาท 35 ที่มาดูนี่กัน รายการบัญชี และแตะดู แล้วก็ เวลาเริ่มต้น นี่เป็นของวันนี้ค่ะให้เราแตะเข้าไปดู เดือนมิถุนานี่เป็นเดือนกรกฎาคม เดือนเราสอนนะ มิถุนา 11 ตั้งค่า แต่ค้นหา อันนี้ จำนวนเงินฝากทั้งหมด อันนี้เข้ามาเล่น500 บาทแล้วอะรอบละ100 บาท500 บาท อันนี้ เราสั่งกลับมา นี่เข้ามาเช็ค ทีนี้มาดู ประวัติการเล่น แต่ประวัติการเล่น เวลาเริ่มต้น เรามาแตะดูของเก่าอะ นี่มัน อะไรวะ 6 กรกฎาคมออกมา มิถุนา30 แต่ค้นหา เช็คได้หมดเลยเข้ามาล่าสุดเงินแล้วก็ล่าสุดอ่ะ นี่ก็ แคนดี้เบิร์ด เกมสาระวันที่30 เดือน 6 การเดิมพันทั้งหมด91ยอดเดิมพันสำเร็จ แพ้ชนะ15 บาทมันก็จะบอกหมดแล้วอันนี้ต่อรอบ วันที่30 เดือน 6 2022อ่ะ เวลา 20:11 น.แล้วบอกชื่อเกมอ่ะ แคนดี้เบิร์ด นี่ก็จำนวนเดิมพัน2 บาท ยอด turnover 2 บาทมันก็จะบอก ผลแพ้ชนะอันนี้ลบ2 บาท บอกเป็นต่อรอบแล้ว เข้าไปเช็คได้อะ งั้นมาแต่ละสองกลับ เราต้องเติมเงินก่อน เติมเงินเข้าไปในบัญชีเพื่อเล่นเกมแล้วแตะเติมเงิน แล้วก็มาแตะ ในช่องทางช่องทางการเติมเงินเรามาเติมเงินทาง True Money Wallet แต่ True Money Wallet เรามาแตะเลือก จำนวน100 บาท ก็มาสร้าง QR code แตะสร้าง QR code UFA89 อันนี้เราเติมเงิน100 บาทผ่านแอป True Money Wallet นี่ก็ QR code เนี่ย QR code 99 บาท 70 สตางค์ สแกน QR code เพื่อโอนเข้าบัญชี 9 นาที คลิกปุ่มนี้ เพื่อทำรายการเดี๋ยวเราแตะลงมานี้ค่ะ แตะโฮมลงมา แล้วเราก็ มาที่ True Money Wallet แอป True Money Wallet แล้วใส่รหัส ไม่ได้11วันแล้ว12วัน นี่ก็เลื่อนขึ้นไปหน่อยจำนวนเงินที่เหลืออยู่ในแอป True Money Wallet 341 บาท 36 สตางค์ทีนี้เรามาแตะโอนเงินตรงนี้ แตะสแกน เมื่อกี้เราต้องคลิกเข้าตรงนั้นนะพอแตะสแกนเสร็จเรามาแตะตรงนี้ ไม่ปิด แตะเลือกรูปภาพอะ แตะเลือกรูปภาพ รูปภาพที่เราแคปเมื่อกี้ QR code อะ QR code ตรงนี้ แล้วก็แตะ99 บาท 99 บาท 70 สตางค์ ชำระเงิน แตะ ยืนยันการโอนเงิน โอนเงิน 99 บาท 70 สตางค์ ชื่อผู้รับ อรัญญาเลย พร้อมเพย์ ปลายทาง เนี่ย แล้วเราก็มายอดเงินทั้งหมด 99 บาท 70 สตางค์ ยืนยันการโอนเงิน แตะยืนยันการโอนเงิน ทำรายการสำเร็จ โอนเงินให้ อรัญญาเลย ชื่อ มี 99 บาท 70 สตางค์ บัญชีพร้อมเพย์ บัญชีพร้อมเพย์ บัญชีปลายทาง วันที่และเวลา วันเนี้ย 12 วันที่ 12 เดือน 7 2022 นี่9 โมง 9 โมง 3 นาที ที่อ้างอิงช่องทางการชำระเงิน True Money Wallet นี่ก็ จำนวนเงิน 99 บาท 70 สตางค์ ยอดรวม 99 บาท 70 สตางค์ นี่มันยอดเงินคงเหลือ 241 บันทึกใบเสร็จไหมแตะบันทึกใบเสร็จ แสดงยอดเงิน ก็บันทึกไปแล้ว แล้วแตะลูกศรกลับออกมา ปิดปิดแตะปิด กว่าจะเล่นเกมเสร็จอะ โอนเงินก็เหนื่อยแล้ว นี่ก็เลื่อนขึ้นไปก็ยอดเงินคงเหลือ241 บาทนี่แตะโฮมลงมา ทีนี้เราก็มาเข้า Google Chromium ต่อ แตะลูกศรกลับออกมา แตะลูกศรกลับ โปรดชำระเงิน 5 นาที 4 วินาที กรุณากรอก ไม่ใช่ว่าปิด และปิด เนี่ยเงินเข้าไปละ จำนวนเงินคงเหลือ 101 บาท 35 แต่ลูกศรกลับออกมา ลูกศรกลับ แต่อันนี้หน้าหลัก หน้าหลัก หน้าหลัก เงินในบัญชี 101 บาท 35 สตางค์ ทีนี้